สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันกับคุณครูแก่วันที่สองนะคะ เรื่องที่สองนะคะธงชาติไทยและความหมายของแถบสีนะคะ แต่ก่อนอื่น ที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะครูแก่มีเพลงเพลงหนึ่งนะคะ มาร้องให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆไปฟังนะคะว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ ครูแก่จะร้องให้ฟังนะคะ ไตรรงธงไทยปิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายความว่า พระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ ไทย ทีนี้เด็กๆได้ฟังเพลงที่คุณครูแก่ร้องแล้วใช่ไหมคะ บางคนก็จะดูออกนะคะมองออกว่าวันนี้คุณครูเกียรติจะพาเรียนเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 13 อยู่นะคะ ฉันรักประเทศไทยนะคะ เรื่องที่สองธงชาติไทยและความหมายของแถบสีนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆจ๋าทุกคนต้องมีธงชาติประจำตนเองใช่ไหมคะ เรื่องที่สองนะคะธงชาติไทยและความหมายของแถบสีนะคะ เด็กๆจ๋าทุกประเทศต้องมีธงชาติประจำชาติของตนเองใช่ไหมคะ ประเทศเราก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีธงชาติประจำของเรานะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าธงชาติของเราจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ นี่เลยนี่ก็คือธงชาติของประเทศชาติไทยเรานะคะ ธงชาติของเรามีสามสีนะคะ มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆถูกต้องค่ะ จะมีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ และธงชาติไทยของเราก็จะมีทั้งหมด 5 แถบนะคะ โดยแถบในสุดจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ และแถบนอก แถบข้างนอกก็จะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นสีขาวทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ ถัดออกมาอีกนะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เด็กๆขาเด็กๆเห็นไหมคะว่าแถบสีน้ำเงินจะมีความกว้างกว่าสีแดงและสีขาวเป็น2เท่าเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แถบน้ำเงินจะมีความกว้างเป็น2เท่า กว่าสีแดงกับสีน้ำเงินเลยนะคะ ทีนี้ครูแก่จะถามเด็กๆว่าเด็กๆเคยเห็นธงชาติไทยที่ไหนบ้างคะ เคยเห็นที่ไหนบ้างคะลูก เด็กๆมาดูกันนะคะ ใช่ค่ะธงชาติไทยเราจะอยู่ที่สถานที่ราชการต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ ที่โรงเรียนใช่ไหมคะโรงเรียนก็จะมีธงชาตินะคะอย่างเช่นโรงเรียนของเราก็จะมีธงชาติไทยอยู่ข้างหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ โรงพยาบาลก็จะมีธงชาติเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่ายทหารนะคะค่ายทหารก็จะมีธงชาติไทยของเราเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะสำนักงานเทศบาล นะคะ ก็จะมีธงชาติไทยเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายก็คือที่ไหนลูก สถานีตำรวจนะคะ ก็จะมีธงชาติไทยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าในตอนเช้า เวลา8โมงตรงใช่ไหมคะ เวลา8โมงตรง เด็กๆก็จะมาอะไรลูก เด็กๆก็จะมา เข้าแถวใช่ไหมคะ เข้าแถวเมื่อเราได้ยินเพลงชาติไทยเราก็ จะมายืน ร้องเพลงนะคะ แล้วก็ยืนตรงนะคะ เด็กๆคะเด็กๆถ้าได้ยินเสียงเพลงชาติไทยเด็กๆต้องทำยังไงคะลูก ต้องยืนตรงนะคะ ต้องยืนตรงนะคะ ทีนี้นะคะ ในช่วงเวลา8โมงเช้านะคะ8โมงตรงก็จะมีผู้นำนะคะ ผู้นำในโรงเรียนนะคะ รุ่นพี่ของเรานะคะ ออกมาเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาใช่ไหมคะ ออกมาเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาในเวลา8โมงตรงนะคะ และอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนเย็นนะคะ ในตอนเย็นจะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยในตอนเย็นอีกเหมือนกันนะคะ ในเวลาเท่าไหร่คะลูก ในเวลา 18 นาฬิกานะคะ ก็คือเวลา 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะ ก็จะมีการเชิญธงชาติไทยกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ เราจะทำอย่างนี้ไปทุกวันนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูความหมายของสีนะคะ มาดูความหมายของสีธงชาติไทยนะคะ สีของธงชาติไทยเรามีทั้งหมด3สีใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กมาดูนะคะว่า สีที่หนึ่งนะลูก สีที่หนึ่งจะเป็นสีอะไรคะ สีแดงนะคะ สีแดงจะหมายถึงอะไรคะลูก สีแดงจะหมายถึงชาตินะคะ สีแดงหมายถึงชาตินะคะ ประเทศชาติของเราก็คือประเทศไทยนะคะ หมายถึงคนในชาติทุกคนเลยนะคะ สีที่สองนะคะ สีที่สองจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวหมายถึงอะไรคะ สีขาวหมายถึงศาสนานะคะ หมายถึงศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราจะมีหลายศาสนานะคะ เพราะว่าคนไทยเราจะไม่บังคับให้นับถือศาสนานะคะ แล้วแต่จิตศรัทธา ความสนใจและก็ความต้องการของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชาวไทยเราจะนับถือศาสนาพุทธนะคะ เป็นศาสนาที่นับถือมากที่สุดก็คือศาสนาพุทธนะคะ ที่คนไทยเรานับถือมากที่สุดก็คือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ ต่อไปสีที่สามนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ก็คืออะไรลูก สีน้ำเงินหมายถึงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์ของพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่คะลูก ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในรัชกาลที่10นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีพระมหากษัตริย์ไทยแล้วทั้งหมดกี่พระองค์คะ มีพระมหากษัตริย์ไทยทั้งหมด10พระองค์นะคะ เก่งมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ธงชาติไทยไปแล้วนะคะธงชาติไทยมีทั้งหมด3สีใช่ไหมคะ จะมีสีแดงหมายถึงชาติใช่ไหมคะ สีขาวหมายถึงศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้จะอยู่ที่หน้า 42 นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆต่อภาพธงชาติไทยนะคะ โดยการนำตัวเลขชิ้นส่วนภาพด้านล่างนะคะ มาต่อเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในภาพให้สมบูรณ์นะคะเด็กๆมาดูภาพข้างล่างนะคะ ภาพข้างล่างจะเป็นหมายเลขนะคะ จะมีหมายเลข1ถึงหมายเลข7นะคะเด็กๆมาดูนะคะ ภาพที่1นะคะ ภาพหมายเลข1เด็กคิดว่าจะอยู่ตรงไหนคะ ภาพหมายเลข1จะอยู่ตรงไหนลูก ภาพหมายเลข1จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะต่อไปค่ะ ภาพหมายเลข2หมายเลข2จะอยู่ตรงไหนคะหมายเลข2เด็กๆสังเกตลักษณะ ภาพนะคะ หมายเลข2จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ หมายเลข2ต่อไปหมายเลข3ค่ะ หมายเลข3จะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ หมายเลข3จะเป็นมุมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไปดูข้างบนค่ะว่าสามเหลี่ยมจะอยู่ตรงไหน แล้วก็เขียนหมายเลข3ลงไปนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลข4หมายเลข4จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ก็เขียนหมายเลข4ลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะหมายเลข5นะคะ หมายเลข5จะมี ลักษณะเหมือนกับว่า อะไรคือหลักกิโลใช่ไหมคะ เหมือนกับหลักกิโลที่อยู่ข้างถนนใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนหมายเลข5ออกไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ต่อไปหมายเลข6ค่ะ หมายเลข6จะอยู่หัวมุม กระดาษด้านบนนะคะมุมช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ ต่อไปหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข7จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ในงานต่อไปนะคะ หน้าถัดกันไปนะลูกหน้า43นะคะ หน้า43เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องธงชาติไทยนะคะ แล้วก็ความหมายของแถบสีต่างๆนะคะ แล้วก็ขีดกากบาททับภาพคำตอบที่สัมพันธ์กับภาพให้สมบูรณ์นะคะเด็กๆมาดูนะคะ ข้อ1นะคะ ข้อ1ธงชาติไทยจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะธงชาติไทยจะอยู่ช่องสี่เหลี่ยมดำๆใช่ไหมคะสีดำๆข้างบนใช่ไหมคะ ช่องข้างล่างก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ช่องถัดกันมาก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะช่องถัดกันมาธงชาติไทยก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะทีนี้ ช่องขาวๆที่มีเครื่องหมายคำถามนะคะ เด็กก็สังเกตนะคะว่าธงชาติไทยจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเด็กก็มาดูนะคะ ภาพกอไก่ขอไข่นะคะเด็กๆคิดว่า ภาพธงชาติจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะ ถูกต้องค่ะจะอยู่ข้างบนนะคะเด็กๆก็กากบาทกอไก่ลงไปนะคะ ภาพกอไก่นะคะเด็กๆกากบาทกอไก่ลงไปเลยค่ะ ข้อ1ต่อไปข้อ2นะคะ ข้อ2จะเป็นจุดสีแดงเท่ากันใช่ไหมคะจะมีช่องละ1จุดใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆมาสังเกตช่องข้างล่างนะคะช่องสี่เหลี่ยมข้างล่าง ช่องที่1จะมี1จุด ช่องที่2 2จุดใช่ไหมคะช่องที่3จะมี3จุดนะคะสีแดงจะมี3จุดช่องที่4จะมี4จุดนะคะทีนี้ช่องถัดกันมาที่มีเครื่องหมายคำถามนะคะ ขอให้เด็กตอบว่าจะมีกี่จุดนะคะเด็กๆมาดูภาพนะคะกอไก่กับขอไข่เด็กคิดว่าจะเป็นภาพช่องไหนคะ ช่องที่1ข้างบนจะมีจุดเดียวเท่ากันนะคะทีนี้ช่องข้างล่างจะมี1จุด2จุด3จุดแล้วก็4จุด1 2 3 4เลข4แล้วก็ต้องเป็นเลขอะไรคะลูกต้องเป็นเลข5นะคะ เด็กๆก็มาตอบนะคะว่าจะเป็นกอไก่หรือขอไข่ดีคะ ขอไข่ถูกต้องค่ะเด็กๆกากบาทขอไข่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะข้อ3จะมีจุดเท่ากันนะลูกช่องสี่เหลี่ยม สีดำจะมีจุดสีขาว3จุดเท่ากันเลยทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่าเขาจะ เขียนจุดไปทางไหนนะคะ แต่ว่า4ช่องในตัวอย่างนี้ก็จะเขียนจุดเข้าหากันใช่ไหมคะหันหน้าเข้าหากันทีนี้เด็กมาอยู่ช่องที่มีเครื่องหมายคำถามนะคะ จะเป็นภาพกอไก่หรือขอไข่คะก่อน ต้องเป็นภาพขอไข่ก่อนนะคะภาพจุด ขอไข่ก่อนนะคะเด็กๆกากบาทขอไข่ลงไปเลยนะคะ จะเป็นภาพขอไข่ก่อนนะคะต้องเขียนจุดแบบนี้ไปทางด้านขวามือก่อนนะคะต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4เด็กๆมาสังเกตจุดวงกลมสีฟ้านะลูกหรือว่าสีน้ำเงินนะคะจุดวงกลมสีน้ำเงินนะคะ ช่องข้างบนนะคะช่องสี่เหลี่ยมข้างบนก็จะมี1จุด2จุด3จุด4จุดใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆมาสังเกตนะคะมาสังเกต ว่าช่องสี่เหลี่ยมขาวๆเขาให้เติมกี่จุดลงไปคะที่มีเครื่องหมายคำถามเด็กก็มาสังเกตภาพกอไก่กับขอไข่นะคะ เขามีถึง4จุดใช่ไหมคะ เลข4ก็ต้องเป็นเลข5ใช่ไหมคะเด็กๆก็มาหานะคะว่าจุด5จุดที่อยู่ข้างบนจะอยู่ภาพกอไก่หรือขอไข่ดีคะ กอไก่นะคะเด็กๆก็มากากบาทกอไก่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ไปหน้าถัดไปนะคะ ใบงานถัดไปนะคะก็จะเป็นใบงานการบ้านนะคะ ใบงานการบ้านหน้า106นะคะ เขาว่าให้เด็กๆนำจำนวนธงชาติไทยนะคะ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ตอบคำถามที่คุณแม่อ่านให้ฟังนะคะจากนั้นเด็กๆก็เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะทีนี้เด็กๆมานับเลยค่ะกลุ่มที่1จะมีธงชาติไทยกี่อันเด็กๆมานับพร้อมกันเลยนะคะ มีเท่าไหร่คะนับเลยนะคะกลุ่มที่1จะมีธงชาติทั้งหมด เท่าไหร่ลูกนับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มี30นะคะก็เป็นแถวละ10ใช่ไหมคะทีนี้เรามานับข้างๆนี้นะคะ ด้านข้างนี้ก็เรานับได้30แล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้เราก็มานับต่อกันไปอีกนะคะ ต่อไปอีกนะคะว่ามีเท่าไหร่ก็31 32 33นะคะ34 35 36 37 38 39มีทั้งหมด39นะคะเด็กๆนับได้39เท่ากันกับครูแก่ไหมคะถ้าเท่ากันกับครูแก่เขียนลงไปเลยค่ะเลข39นะคะ กลุ่มที่2เด็กๆก็นับนะคะนับลงไปแล้วก็เขียนได้เท่าไหร่ก็เขียนลงไปนะคะ กลุ่มที่2ครูแก่จะได้45กลุ่มที่3ครูแก่จะได้39นะคะกลุ่มที่4 26นะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างเขาให้เติมนะคะเขาให้เติมแล้วก็บอกว่าธงชาติไทยกลุ่มที่มากที่สุดคือกลุ่มไหนคะ กลุ่มที่2นะคะกลุ่มที่2จะมากที่สุดมี45นะคะเด็กๆก็เขียนเลข2ลงไปกับกลุ่มที่2ก็เลข2นะคะต่อไปนะคะธงชาติไทยกลุ่มที่น้อยที่สุดคือกลุ่มไหนคะลูก กลุ่มไหนคะ น้อยที่สุดก็คือ26ใช่ไหมคะกลุ่มที่4นะคะเด็กๆก็เขียนเลข4ลงไปนะคะกลุ่มที่4คือกลุ่มธงชาติไทยที่น้อยที่สุดนะคะต่อไปค่ะกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีจำนวนธงชาติไทยเท่ากันนะคะก็คือกลุ่มไหนลูก กลุ่มไหนเลขเท่ากันคะกลุ่มที่1กับกลุ่มที่3ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนกลุ่มที่1เลข1กลุ่มที่3เลข3ลงไปแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาเรียนหมดแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมถ่ายรูป ใบงานการบ้าน ลงในไลน์กลุ่มอนุบาลสองของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ วันถัดไปนะคะหรือว่าชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย